เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีราคาแสนถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ แปลงนี้บ้านพร้อมที่ดินตัวบ้านสภาพดีเหมือนใหม่ นี่ครับมีห้องน้ำหลังบ้านด้วยนะครับ2ห้อง ก็คือมีห้องน้ำทั้ง ข้างนอกทั้งข้างในเลยนะครับเผื่อมีแขกมาอะไรเงี้ยครับ ได้ไม่ต้องเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวกันได้ครับ บรรยากาศก็ดีต้นไม้เยอะร่มรื่นที่สูงน้ำไม่ท่วมแน่นอน เปิดขายในราคาเพียง 595,000 บาทเท่านั้นเองห่างน้ำตกแค่1กิโลเมตรเท่านั้นเองตัวบ้านก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ บ้านปลูกได้ไม่นานขายกันถูกๆไปเลย รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมีบ้านสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย เป็นบ้านสวยอยู่บนเนินเขานะครับเนื้อที่136ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นใบภดสครับใบเสียภาษีที่อยู่อาศัยถือครองนะครับ ไม่ใช่โฉนดนะครับแต่ก็สามารถซื้อขายเปลี่ยนสิทธิ์กันได้แบบไม่ผิดกฎหมายนะครับ รายละเอียดตัวใบตัวสถานที่สามารถติดต่อสอบถามกับ ทางอบต.ได้เลยนะครับว่าแปลงนี้มีอะไรไหมยังไง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับอบต.ได้เลย หลังนี้ห่างจากน้ำตกไทรโยคแค่ประมาณ1กิโลเมตรเท่านั้นครับอยู่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีทำเลดีวิวภูเขา ทางเข้าเป็นถนนดินนะครับห่างจากถนนคอนกรีตแค่ประมาณ40เมตรเท่านั้นครับห่างคอนกรีตแค่40เมตรก็ประมาณ 2-3 ช่วงตึกนะครับ บริเวณโดยรอบก็มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกผักปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้ล้อมรั้วลวดหนามเรียบร้อยอาณาเขตชัดเจนภายในตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ครับ 595,000 บาทครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดลูกศรใต้คลิปก็ได้ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ